ตึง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 สะท้อน ผม อะไร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิ๊กมอ
<laughs> ดูแห้งๆเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิ๊กมอ อีกรอบหนึ่งวันนี้เราก็มาแกะกล่องสุ่มอีกแล้วเหมือนเดิม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็แกะไปหลายคอลเลกชันหลายอยู่3 4 5 6 7 8 9 10ยังไม่ถึง
ก็ล่าสุดเราไปแกะกันที่พิษณุโลกเนาะแล้วเราก็ได้ตัว Secret มาด้วยนะครับ แล้วก็จำได้ไหมเราไปเจอคอลเลกชันหนึ่งที่พิษณุโลก แล้วอยากได้มากเลยแบบอยากได้แบบยกบล็อกวันนี้เราก็เลยมาแกะแบบยกบล็อกกัน
อะไรเอ่ย
นั่นก็คือ Pop Mart Space Molly V2 นั่นเองตึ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 งสะท้อนสุดฤทธิ์ อันนี้นะ pre-order นะครับผมมาจาก Pop Mart Official Store เนาะเขาเพิ่ง restock ไปเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามา แกะกันแล้วเราจะมาลุ้นด้วยกันนะว่าวันนี้เราจะได้ Secret เป็นตัวไหนนะครับ ติดตามชมได้เลย
ลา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 คนจนมีสิทธิ์ไหม
นี่นะครับ Space Molly Collection นี้เขาจะมา 9 กล่องนะครับ ก็ 9 กล่องนี้เนี่ยจะมีตัวที่เป็นดีไซน์แบบปกติอะ8ดีไซน์นะครับผม 8 ดีไซน์ตรงนี้เลย 8 คน แล้วก็มันจะการันตีว่าเราได้ Secret แน่นอน 1 ตัว ซึ่ง Secret ในคอลเลกชันนี้มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็ความ rare ความอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความหายากเนาะเอาเป็นกล่องกลางเลยนะทุกคน กล่องก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นน้องตัวสีเหลืองๆแบบนี้นะ ชื่อว่าบานาน่านะครับ แบบบล็อกที่เราซื้อมา มันจะมีน้องคนหนึ่งที่ไม่เหมือนกับ อีกดีไซน์หนึ่งก็คือกราเซียนะครับ เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แต่เกิดเราซื้อเวอร์ชั่นที่ขายที่จีนอ่ะ มันจะไม่มีน้องกาเซียคนนี้ มันจะมีเป็นน้องโคล่าคนนี้แทนนะ อ่ะ โอเค แกะเลยไหม
แกะเลย
นี่ซองก็เป็นสีดำๆนะทุกคน คอลเลคชันนี้ Space Molly นะครับ เดี๋ยวฉีกซองแล้วก็1 2 3ยกนี้นะโอเค
สองสามโอเคค่ะ หนึ่งสองสาม
1 2 3 อ๋อ
อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ ของบิ๊กนะครับ ได้น้องที่ชื่อว่า Heartbeat นะครับ น้องเป็นตัวสีชมพู ตรงแก้มอะตรงกระจกน้องเขาอะตรงแก้มเขาจะมีรอยแบบรอยจุกตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็มาพร้อมกับ ปืน บางคนก็เรียกปืน บางคนก็เรียกว่ากล้องวิดีโอนะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ ตัวนี้นะครับคือ ชองมิเชลนั่นเอง น้องชองมิเชลนะครับ นี่อันนี้เป็นแบบตัวดีไซน์ที่คนดีไซน์อะ artist เขาชื่อว่าชองมิเชลนะครับ ความพิเศษของตัวนี้ก็คืออะไรรู้ไหม คือลายตรงเนี้ย ลายตรงตัวเขาอะแต่ละตัวคือจะไม่เหมือนกันเลยสักตัว ลายตรงเนี้ยครับ ลายช่วงตัวเขาอะเนี่ย ลายตรงช่วงเนี้ย แต่ละตัวคือเหมือนจะ random อะ มุม อันนี้แหละ
เฉย
อ่ะนะ พอไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตึงบานาน่า กับแพนด้านะครับ <laughs> ตัวที่แม็กได้นะครับ ก็คือบานาน่านะครับ น้องตัวหน้ากล่องนะครับผม น้องก็จะแบบเป็นน้องสีเหลือง แล้วก็มีหูสองข้างอย่างนี้นะ นี่หูสองข้างน่ารักเชียว แล้วก็ตัวท่อข้างหลังเขาจะเป็นสีทองทองนะครับ จริงๆตัวเนี้ย ในแบบว่าคนที่แบบเล่น Space Molly อ่ะเขาจะชอบแบบว่า พูดกันว่าน้องเป็นตัวเกลือ
ไหน
<laughs> ตัวเนี้ยแต่จริงๆมันสวยนะใช่แล้วว่ามันน่ารักมากเลยนะ
แต่มันสวยนะมันเป็นตัวหน้ากล่อง
อย่านะ อย่าด้อยค่านะครับ ขอร้องอย่าด้อยค่าน้องบานาน่านะครับ น้องน่ารักมากนะครับ ต่อไป ที่บิ๊กได้นะครับ ชื่อน้องว่าเหมยลินแพนด้านะครับ อันนี้คืออะไรทำปาก
ทำปลายเหมือนมัน
<laughs> ทำปากเหมือนมอลลี่ เป็นตัวที่ผมไปจุ่มมา ใน TikTok นะครับ แล้วก็ได้น้องมาแล้วด้วย ไหนเอาคู่แฝดมายืนคู่กันดิ นี่ น่ารักจริงๆเลยคู่แฝดสปอยสแปมปะ <laughs> ต่อไป มุมนี้ต่อเลย
ผมเอามุมล่างแล้วกัน
มา มุมล่าง
แต่คืออยากจับได้ secret เอางี้ถ้าใครได้ secret อะ บล็อกนี้เป็นของคนนั้นไปเลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเอ้าคุณจ่ายตังค์มาแต่ใครได้ secret กับบล็อกเป็นของคนนั้นไปเลย
เลยเหรอ
เลย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เขาได้ secret <laughs> ในที่สุดนะครับ น้องก็มาแล้วนะ นี่ไงน้อง Care Bear
ฮะ
นี่แหละ secret
เนี่ยนะ secret
ใช่ อ่ะ ไม่เชื่อเหรอ นี่ไง ทำไมคุณไม่ตื่นเต้นเลยล่ะ <laughs> นี่นะครับ ตัวที่ผมได้นะครับ ก็คือ Care Bear นะ น้องมีชื่อว่าเชียร์แบร์เชียร์แบร์เป็นหมีสีส้มนะครับ เปิดหน้าน้องหน่อย ติง ตาเขาจะมีรูปหัวใจด้วยนะ นี่ แล้วก็ เท่ากับว่าตอนนี้เรามี Care Bear สองสีแล้วนะสีเหลืองสีส้ม
สีเหลือง แล้วตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้นะชื่อว่าแพทริกนะครับ เป็นแบบ เป็นตัวที่ได้แรงบันดาลใจ inspiration มาจากตัวการ์ตูนในเรื่องสปอนบ๊อบอะสปอนจ์บ๊อบตัวนี้ก็มีคนชอบกันเยอะนะ เพราะน้องน่ารัก นี่ น้องแพทริกนะครับ ข้างหลังเขาน่ารักมากเลยเป็นใสๆ เออ ลืมให้ดูเมื่อกี้ Care Bear เมื่อกี้ข้างหลังเขาจะเป็นแนวสีรุ้งนะทุกคน
แต่มันไม่เหมือนสีส้มเลยอ่ะเหมือนแบบ
ใช่ มันเป็นส้มแบบส้มชมพูเนาะ
ออกชมพูชมพู
เวลาแบบฉีกซองนะทุกคนดูดีๆนะ เพราะว่าบางทีเขาจะมีอ c เซสซอรี่เนาะแบบ ในถุงอะไรอย่างเงี้ย
หาน้อง
เดี๋ยวสิผม
กาเซีย
อะไร จริงๆน้ำหนักมันเท่ากันหมดนะทุกคน การซื้อ Space Molly นี่เป็นอะไรที่ สุ่มยากมาก เพราะว่าน้ำหนักน้องมันเท่ากันหมด เอานะ เฮ้ย
หนึ่ง
ชัดเจน อันนี้ Pink Panther แน่นอน เจอหูก่อนเลยอ่ะ
ไหน
หนึ่ง สอง นี่
อุ้ยตัวนี้
น่ารักอ่ะ
สวย
จืดึมจืดึม จืดึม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  Pink Panther นะครับ
สวยสุดแล้วมั้ยเนี่ย Pink Panther อ่ะคืออันนี้สวยมากสวยโดดออกมาจากคนอื่นเลยอ่ะหนึ่ง หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
สอง เฮ้ย
หนึ่งสอง
มิ้นช็อก ใช่ไหม เห็นไหม น้องมิ้นช็อกโกแลตนะครับ
เขามีอะไรข้างในก็ไม่รู
ใช่ตัวน้องเขาแบบใสๆ
้
แล้วก็มีลูกๆกับแบบเขาเรียกว่าอะไรลูกบอลเนาะอยู่ข้างในด้วยนะ
อุ้ยขายตัว secret
เขย่าเขย่าได้
ที่เป็นสีส้มๆด้วยนะ
เออใช่ใช่
มันเหมือนกันเลยทุกคนมันสวยนะ
นี่ อันนี้คือน้องมิ้นช็อกนะครับเขย่าเขย่าเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
นี่คือตัวที่อยากได้นะครับ
เฮ้ยไอตัวนี้ข้างในคือใสเลยทุกคน ใสแบบไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยนะ
ไม่มีสักหน่อยเลยอ่ะ
แล้วก็หัวน้องมันหันเอ้ย หัวน้องขยับได้ด้วยวะ นี่นะครับกาเซีย ข้างในก็จะแบบตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นใสหมดเลยนะทั้งอันเลยนะ แล้วก็ไอ้หน้ากากเขาอะ จะทำเป็นเหมือนแบบเหมือนน้ำแข็งเกาะเห็นปะ เออ น่ารัก
ไม่นะ
น่ารัก น่ารัก
มันเหมือนมีแต่หัวดูดิมันใสแบบ ใสเกินอ่ะมันมีไอแบบกลมๆข้างในสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
น่ารักออก
น่ารักคนเดียวเลยค่ะ
ให้ทายว่าเขาชอบตัวไหนที่สุด
กาเซียไง
ไม่ใช่
เอ้า
จริงๆตอนแรกอะชอบกาเซียคืออยากได้กาเซียแต่พอเห็นงานจริงแล้วอะชอบตัวไหนรู้ปะ ถูกต้อง <laughs> พอเห็นงานจริงแล้วรู้สึกว่าชองมิเชลน่ารักมากทุกคน ให้ดูอีกรอบหนึ่งความแบบความเท่ของเขาอะ คือแบบ ลายเส้นเขามันเท่แล้วแบบ อีถุงมือเหลืองรองเท้าแดงอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวชุดสีดำอะ ตาสีน้ำเงินอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันเป็นการเลือกคู่สีที่เท่มากอะแล้วบวกกับลายที่เป็นกราฟิกอย่างเงี้ย สวย ตัวเนี้ย ตัวนี้คือเท่สุดๆเลยทุกคน ก็ใครที่ยังไม่มีน้อง Space Molly ใน V2 ในครอบครองนะครับก็ ไปหาซื้อก็ได้นะครับ ข้อสรุปก็คือวันนี้เราได้ Secret เป็นน้องแคร์แบร์น้องเชียร์แบร์คนนี้
สวยแน่
น้องเมตายังไม่มาหาเราเนาะ
อยากได้เมตามากเลย
เมตากับเมลติ้งนะยังไม่มา ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใครนะครับผมที่ติด อยากจะดูแกะกล่องอีกนะ ขอบอกก่อนเลยว่า EP หน้า เราจะมาแกะกล่องน้อง Crybaby Crying in the Wood นะครับนี่กล่องยังซีลอยู่เลยนะทุกคนใครที่เป็นแบบหม่อมหมีน้องคลายนะครับแบบว่าโดนน้องคลายตกเนี่ยรอติดตามชมได้เลยนะ EP หน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ต้องรออยู่ในอวกาศ